สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมต้อมๆคอมเป็นไร และเรากลับมากันในเกม Ultimate Epic Battle Simulator สอง ครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเราเนี่ยได้ทำการจำลองสถานการณ์ครับ โดยที่ เราเนี่ยมีทหารนี่ครับ ทหารชุดดำเหล่านี้เนี่ยเป็นทหารชาวเปอร์เซียนั่นเองครับ โดยที่เรานำมาวันนี้เนี่ยมากถึง หกหมื่น นายดูคุณผู้ชมครับ โอ้โห มากมายก่ายกองมากเลยครับ โดยที่เราเนี่ยจะนำทหารเปอร์เซียเหล่านี้นี่ทำการบุกจู่โจมเหล่าสปาร์ตันนั่นเองคุณผู้ชมครับ ซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะเคยดูหนังเรื่องสปาร์ตันสามร้อยมาแล้วฮะเหล่าสปาร์ตันผู้แข็งแกร่งนั้นเนี่ยจะต้องเจอเหล่านี่กองทัพชาวเปอร์เซียมากถึง หกหมื่น คน และ และเรามาดูนี่ครับกองทัพของชาวสปาร์ตันโอ้โห คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่า ผมไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยเอาชาวสปาร์ตันมาฆ่าหรือเปล่าครับโอ้โห ดูครับดูกองกำลังเนี่ยน้อยกว่าชาวเปอร์เซียมากครับ แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าชาวสปาร์ตันของเรานั้นมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งดูฮะ ต่างพากันนี่ครับถือหอกและโล่ครับวิ่งออกไปประจันหน้าครับเพื่อป้องกัน ถิ่นฐานบ้านเกิดของเหล่าสปาร์ตันนั่นเอง โดยที่ชาวเปอร์เซียเนี่ยจะมีชุดเกราะเป็นสีดำครับแล้วก็มีมีดดาบโค้งพร้อมกับถือโล่ไม้มาครับส่วนชาวสปาร์ตันเนี่ยก็จะมีอาวุธเป็นหอกยาวครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นโล่โลหะครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งต้องบอกว่าพละกำลังเนี่ยต่างกันมากครับ แต่ก็ไม่แน่คุณผู้ชมครับสงครามเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วดูกองกำลังทั้งสองฝ่ายครับโอ้โหต่างกันมากเลยทีเดียว และใครจะเป็นผู้ชนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเขียนคอมเมนต์ เชียร์ได้เลยครับ และเอาละครับสงครามเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับชาวสปาร์ตาเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วกระโดดเอาหอกเนี่ยทิ่มแทงไปเลยครับ ส่วนชาวเปอร์เซียนั้นไม่ยอมครับ ยกโล่ขึ้นมากันพร้อมกับนี่ครับโอ้โหมีดดาบเนี่ย โอ้โหแล้ว รู้สึกว่าคาตาเพาเนี่ย ผมได้ได้ใส่มาฝ่ายละ สามสิบเครื่องครับได้ทำการยิงมาสนับสนุนครับและนี่ฮะโอ้โหคาตาเพาของเหล่าสปาร์ตันเนี่ยยิงชาวเปอร์เซียเนี่ยกระเด็นกระดอนเลยครับ โอ้โหแต่ว่าชาวเปอร์เซียเนี่ยเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูฮะ ทางฝั่งสปาร์ตันเนี่ยได้ทำการเข้าแถวเรียงหน้ากระดานเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าฝั่งเปอร์เซียเนี่ยยังวิ่งมาไม่ครบเลยครับ โอ้โหเรียกได้ว่า ถ้าเทียบจำนวนแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าหนึ่งต่อหกครับคุณผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วดูแถวการต่อสู้ครับยาวไปถึงโอ้โหยาวมากๆคุณผู้ชม นี่ฮะดูด้านหลังครับ ชาวเปอร์เซียเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะจนล้นมาจนแบบว่า หางแถวเนี่ยตวัดมา ทางด้านหลังของเหล่าสปาร์ตันครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเรียกแบบนี้นี่เรียกได้ว่ารอดยากคุณผู้ชมฮะ ดูครับตอนนี้เนี่ย ทางด้านปลายแถวแบบนี้โดนล้อมจนไม่สามารถออกไปได้ครับแน่นอนครับเหล่าสปาร์ตันเนี่ย ต้องป้องกันสุดชีวิตครับรู้สึกว่าจะเป็นตั๋วเที่ยวเดียวครับรอบนี้ฮะ นี่ฮะโอ้โหแล้วโดนล้อมด้านหลังเรื่อยๆแบบนี้นี่สัญญาณไม่ดีแล้วครับ เราไปดูฝั่งนู้นมาครับโอ้โหแล้วโอ้โหคาตาเพาเนี่ยยิงมาแบบว่าโอ้โหเหล่าสปาร์ตันนี่ ปลิวกระเด็นกระดอนไปเลยครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันในโหมด slow motion บ้างครับว่าสงครามนี้เนี่ยจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะโอ้โหต่างฝ่ายเนี่ยต่างเข้าประจันหน้ากันครับแล้วก็หยิบหอกหยิบมีดดาบเนี่ยเข้าใส่กันครับแล้วตอนนี้เนี่ย เหล่าเปอร์เซียเนี่ยยิงเครื่องยิงหินมาแบบนี้โอ้โหเหล่าสปาร์ตาเนี่ย ล่องลอยไปในอากาศเลยครับ เราดูฮะโอ้โห ซึ่งในอดีตเนี่ยผมต้องบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสปาร์ตันและ ทหารชาวเปอร์เซียเนี่ยเคยทำศึกสงครามกันมาก่อนครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าชาวสปาร์ตันเนี่ยจะแข็งแกร่งมากกว่าครับคุณผู้ชมครับเพราะเขาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเป็นเด็กๆครับ พ่อแม่เนี่ยได้ทำการฝึกเขาเนี่ยให้เป็นทหารตั้งแต่อายุยังน้อยครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะและเขาเนี่ยจะมีชุดแต่งกายก็คือ อ่าสวมผ้าคลุมไว้ด้านหลังแบบนี้ฮะ และเรามาดูตรงกลางครับโอ้โหครับคุณผู้ชมครับ ตรงกลางเนี่ยไม่น่าเชื่อครับว่าเหล่าสปาร์ตันเนี่ยสามารถเอาชนะเหล่าเปอร์เซียได้ครับ นี่ฮะนี่คือตรงกลางแถวของการสู้รบครับคุณผู้ชมครับและกองนี้ก็เป็นโอ้โหเป็นชัยชนะของสปาร์ตันครับ แล้วเรามาดูตรงด้านปลายแถวครับนี่ปลายสุดของทางด้านซ้ายครับ เป็นชัยชนะของเหล่าเปอร์เซียนั่นเองครับโอ้โหอย่างนี้เนี่ยมีลุ้นครับคุณผู้ชมครับ น่าจะพอลุ้นกันได้ครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ เอาละครับและเราเนี่ยลองไปดูปลายแถวสุดของทางด้านขวามือครับว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะ โอ้โหเราเห็นเงาดำๆมาตั้งแต่ไกลแบบนี้เนี่ยทหารเปอร์เซียแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแล้วโอ้โหตรงกลางครับโอ้โหมีเหล่าสปาร์ตันเนี่ยยืนรอดชีวิตอยู่เพียงไม่กี่คนครับและเรียบร้อยครับ โดนเหล่าเปอร์เซียเนี่ยทำการรุมและปิดฉากไปในจังหวะนี้ครับ และแน่นอนครับเหล่าเปอร์เซียเนี่ยไม่รอช้าครับรีบรวบรวมกำลังพลครับตั้งแถวตั้งขบวนที่จะ บุกไปข้างหน้าต่อครับดูฮะและเหล่าสปาร์ตันครับที่ได้ชัยชนะจากตรงกลางเนี่ยก็เริ่มมาทำการนี่ฮะวิ่งเข้าใส่กันแล้วคุณผู้ชมฮะดูฮะ แล้วศึกสงครามครั้งใหม่เนี่ยกำลังเริ่มต้นขึ้นครับ เรียกได้ว่าผู้ชนะจากแถวตรงกลางครับนั่นคือเหล่าสปาร์ตันเนี่ย มาทำการต่อสู้กับผู้ชนะทางด้านริมครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเหล่าเปอร์เซียนั่นเองแล้วตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ วิ่งเข้าหากันเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ฮะ โอ้โหแล้วชาวเปอร์เซียเนี่ยดูเหมือนจะเยอะกว่ามากๆครับโอ้โหคุณผู้ชมครับ ดูฮะเยอะกว่ากันหลายเท่าตัวครับ และด้านหลังเนี่ยมี catapult ของฝ่ายสปาร์ตันเนี่ยยิง support อยู่ครับ ไม่รู้ว่าฝั่งทางนู้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมฮะ เห็นดำๆอยู่ไกลๆไม่รู้ว่าใครเป็นฝ่ายชนะครับระหว่างสปาร์ตันหรือเหล่าเปอร์เซียนั่นเองและทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นอ่าอ่า catapult ของทางด้าน ทหารเปอร์เซียครับพยายามยิงนี่ครับให้โดนชาวสปาร์ตันครับ แต่ต้องเรียกได้ว่าเหล่าสปาร์ตันตอนนี้เนี่ยเหลือน้อยมากๆครับ อาจจะยิงไม่โดนครับ นี่ฮะโอ้โหแล้วฝั่งตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีศึกสงครามเกิดขึ้นครับเราไม่รู้ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับตรงนู้น แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชาวสปาร์ตันเนี่ยมีหวังน้อยมากๆครับที่จะเอาตัวรอดจาก วงล้อมนี้ไปได้แล้วดูครับ ชาวเปอร์เซียเนี่ยพยายาม ล้อมเข้ามาแล้วรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยครับจะหลุดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห เรามาดูภาพ slow motion ครับนี่ฮะ เครื่องยิงหินของเราสปาร์ตันเนี่ยยิงใส่ชาวเปอร์เซียเนี่ย เรียกได้ว่า สบายมากครับเพราะว่าโอ้โหมีจำนวนเยอะจริงๆครับ โอ้โหเยอะมากๆครับแต่ละคนเนี่ยถือโล่ขึ้นมาแล้วป้องกันหอกของเหล่าสปาร์ตันได้สบายครับ นี่ฮะแถมมีจำนวนเยอะกว่าแล้วด้านหลังเนี่ยพยายามวิ่งหลุดเข้ามาแล้วคุณผู้ชมครับ นี่ฮะวิ่งมาล้อมด้านหลังแล้วแบบนี้เนี่ย ไม่มีทางออกให้กับชาวสปาร์ตันแล้วแน่นอนครับ โอ้โห ชาวสปาร์ตันเนี่ยต้องหันหลังกลับมา คุ้มกันด้านหลังด้วยครับเนี่ยโอ้โหรับศึกสองด้านเลยครับตอนนี้ แล้วโดนโอบล้อมเยอะขนาดนี้เนี่ย เรียกได้ว่าคงต้องพลีชีพนะครับจังหวะนี้ นี่ฮะ แล้วเราต้องมาลุ้นกันครับว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าไม่แน่ครับทางฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะมีชาวสปาร์ตันหลงเหลืออยู่ก็เป็นไปได้ครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีหวังนะครับแล้ว เหลือเพียงไม่ถึงสิบคนครับชาวสปาร์ตันตรงนี้ในวงล้อมและรู้สึกว่าเรียบร้อยครับ จะหมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ และแน่นอนครับเป้าหมายถัดไปของเหล่าเปอร์เซียก็คือนี่ฮะ เครื่องยิงหินของเหล่าสปาร์ตันครับแล้วโอ้โหวิ่งใส่แบบนี้นี่ ไม่มีทางหนีพ้นครับ และจะทำการระดมยิงใส่เข้าไปก่อนที่จะตัวเองจะตายไปครับ นี่ฮะยิงให้ได้มากที่สุดแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้โหแล้วฝั่งนู้นครับรู้สึกว่าจะเป็นเครื่องยิงหินของเหล่าสปาร์ตันหลงเหลืออยู่ครับ แล้วฝั่งนี้เหลือเหลือคันสุดท้ายครับคุณผู้ชมฮะ นี่ครับเรียบร้อยครับหมดเป็นที่เรียบร้อย เหล่าทหารเปอร์เซียเนี่ยตอนนี้เนี่ยได้จัดการเหล่าสปาร์ตัน ทางด้าน ฝั่งนี้เนี่ยหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำการวิ่งเข้าใส่ครับ โหทางนู้นเนี่ย ต้องลุ้นครับว่าเป็น นี่ฮะเหล่าสปาร์ตันนั่นเองครับ ยังคงมีชีวิตรอดอยู่ครับคุณผู้ชมฮะแล้วโอ้โหมีจำนวนมาก เช่นเดียวกันครับ แล้วทุกคนเนี่ยกำลังวิ่งเข้าใส่กันครับคุณผู้ชมฮะ และแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นศึกตัดสินเลยครับรอบนี้ ต้องมาลุ้นครับว่าเหล่าชาวสปาร์ตันนั้นเนี่ยจะสามารถป้องกันการลุกรานของทหารเปอร์เซียได้หรือไม่ โอ้โหแล้ว จำนวนเนี่ยเรียกได้ว่า ยังพอมีลุ้นนะคุณผู้ชมครับชาวเปอร์เซียเนี่ยดูเหมือนว่าจะเยอะมากกว่าครับแต่ว่า ชาวสปาร์ตันเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากกว่าฮะ ซึ่งผมต้องบอกครับว่าในศึกสงครามเนี่ยผมไม่ได้ปรับ config ปรับความ แรงหรือปรับให้เลือดของฝ่ายใดเนี่ยเยอะขึ้นครับ สิ่งที่ผมเอามาสู้เนี่ยเป็นค่า default ของเกมเลยครับคุณผู้ชมฮะ เนี่ยคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าชาวเปอร์เซียเนี่ยจะเยอะมากกว่าครับ เอาละครับแล้วนี่เนี่ยน่าจะเป็น ฉากตัดสินแล้วครับว่าใครเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะในการ ทำสงครามในครั้งนี้ครับ ต้องมาลุ้นกันดูครับว่าเหล่าชาวสปาร์ตันเนี่ยจะสามารถป้องกัน ผืนแผ่นดินทะเลทรายแห่งนี้เนี่ยได้หรือไม่ครับ โหเราดูเผินๆเนี่ยเหมือนสปาร์ตันเนี่ยจะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับผู้ชมครับรู้สึกว่าชาวเปอร์เซียเนี่ยจะน้อยลงไปทุกทีทุกทีครับแล้วเพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะมีเนี่ยครับเครื่องยิงหินของสปาร์ตันเนี่ยยิงเข้ามา support ครับ แล้วโอ้โหดูเหมือนว่า ชาวสปาร์ตันเนี่ยจะสามารถสู้ได้อยู่ครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะ โหเครื่องยิงหินเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ สามารถฆ่าเหล่าชาวเปอร์เซียได้ได้มากมายฮะ โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทหารเปอร์เซียเนี่ยจะหมดเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยฮะ หมดหรือเปล่าครับ แล้วรู้สึกว่าเหล่าทหารเปอร์เซียเนี่ยได้เสียชีวิตลงทุกนายแล้วครับ และแน่นอนครับเหล่าสปาร์ตันไม่รอช้าครับรีบวิ่งไป หาทางด้านฝั่งของคาตาเพาครับ ต้องปิดฉากให้หมดครับนี่ฮะยกโล่ขึ้นมาแล้ววิ่งไปเลยครับ โหแต่ก็โดนยิงสวนกลับมาเนี่ยลอยไปเหมือนกันฮะ ต้องมาลุ้นกันดูว่าเหล่าทหารสปาร์ตันเนี่ยจะเหลือกี่คนคุณผู้ชมฮะแล้วนี่ครับ ศึกด้านหน้าเนี่ยวิ่งมาแล้วครับโอ้โหแล้วดูกองของศพครับ คาตาเพาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนกองของศพแล้วครับแล้วยิงไปหา เหล่าทหารสปาร์ตันครับ รู้สึกว่าจะเหลือเพียงสี่ลำสุดท้ายเท่านั้นครับ แล้วทางฝั่งนู้นเนี่ยระดมยิงมาแบบนี้เนี่ยจะโดนหรือไม่ครับ นี่ฮะโอ้โหเหล่าทหารสปาร์ตันเนี่ยโดนคาตาเพายิงไปเหลือเพียง ไม่ไม่กี่สิบนายนะครับแล้วโอ้โห รถโอ้โหแล้วตอนนี้เหลือคันสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับนี่ครับคันสุดท้ายของเราเปอร์เซียครับ จะแตกพ่ายเมื่อไหร่ครับ แล้วโดนระดมยิงมาแบบนี้เนี่ยแตกไหมครับคุณผู้ชมฮะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ สงครามครั้งนี้เนี่ยเหล่าสปาร์ตันเป็นฝ่ายชนะไปครับโอ้โห แล้วดูทหารที่เหลืออยู่ครับ เหลือประมาณ สิบกว่าคนเท่านั้นเองครับ และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับว่าเหล่าเปอร์เซียเนี่ยจะไม่ยอมจบง่ายๆเพียงเท่านี้แน่นอนพวกเขาเนี่ยจะยกกองกำลังมามากยิ่งกว่าเดิมเพื่อจะไปถล่มถึงบ้านของสปาร์ตัน และคุณผู้ชมครับต้องรอชมใน อี พี ถัดไปครับว่าเหล่าสปาร์ตันเนี่ยเมื่อสู้ที่หน้าบ้านตัวเองแล้วเนี่ยจะสามารถพิชิตเหล่าทหารเปอร์เซียได้หรือไม่ และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วยังไงเนี่ยพบกันใหม่ อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ